ประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวของมุ้งครับคุณผู้ฟังหลายคนพอพูดถึงเรื่องมุ้งก็สายหัวเอ๊ะเราไม่ต้องใช้มุ้งกันละไม่ต้องมาผูกสายผูกเชือกกันโยงระยาเราใช้มุ้งลวดกันหลายๆคนจะพูดอย่างนั้นนะครับแต่ว่าคุณผู้ฟังครับเอาเข้าจริงสถานการณ์ณวันนี้มุ้งกลับมาเป็นที่นิยมมากทีเดียวเหมือนกันและที่น่าทึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้ครับเขาใช้มุ้งในการแก้ฮวงจุ้ยนะคุณผู้ฟัง อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจจริงๆครับและที่สำคัญต่อจากนั้นก็คือกลุ่มคนรุ่นใหม่ๆนี่แหละครับยังต่อยอดภูมิปัญญาแบบดั้งเดิมมุ้งไทยแบบโบราณดั้งเดิมต่อยอดแล้วก็ส่งต่อกันให้อยู่กับร่วมกับยุคสมัยได้อย่างดีเลยครับวันนี้เราจะสนทนากับเจ้าของแบรนด์ปัญญ์ปภานะครับเป็นมุ้งไทยโบราณที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับสนทนากับเจ้าของแบรนด์ครับคุณปัญญ์ปภาปูวังนะครับคุณปันอยู่ในสายกับเรานะสวัสดีครับคุณปันครับ
สวัสดีค่ะ
คุณปานผมดูข้อมูลแล้วก็แหมตื่นตาตื่นใจยิ่งเห็นกระบวนการทำด้วยนะคือเวลาเราพูดถึงมุ้งคนรุ่นใหม่นะเขาบอกเอ้ยไม่ไม่ไม่ต้องละไม่คือสมัยก่อนก็จะต้องมัดเชือกผูกกันสี่สายห้าสายหกสายเลยนะเดี๋ยวนี้ก็บอกว่าอยู่มุ้งลวดกันหมดแล้วอยู่ตึกกันหมดแล้วแต่เอาเข้าจริงๆตอนนี้ถ้าเราไปเที่ยวตามต่างจังหวัดไปรีสอร์ทเราจะมีมุ้งสารพัดแบบเลยนะที่เขาเอามาใช้เป็นเครื่องประดับชั้นดีกับรีสอร์ทต่างๆและที่มากกว่านั้นคือ
ค่ะ
แก้ฮวงจุ้ยอ่าแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นถามคุณปันก่อนครับไปยังไงมายังไงถึงต่อยอดสืบสานภูมิปัญญาเรื่องของมุ้งโบราณนับจากรุ่นคุณพ่อคุณแม่จนมาถึงรุ่นเราเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นปันต้องเริ่มต้องบอกก่อนว่า คือจุดเริ่มต้นในการทำมุ้งของปันนะคะ คือปันทำต่อมาจากคุณยายอีกทีนึงคุณยายชื่อว่าคุณยายสิงห์นะคะ
อ่า อืม
ตอนนี้คือคุณยายอายุ แปดสิบ ปีแล้ว แต่ยังสามารถตัดเย็บมุ้งให้เราได้อยู่
โอ้ ยังแข็งแรงดี
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็เลย ก็เลยเป็นเรื่องที่ว่า เพราะว่าคุณยายยังตัดเย็บอยู่ เราก็เลยเป็นผู้ทำด้วย แล้วก็ขายให้คุณยายด้วย เพราะว่าเคยบอกให้คุณยายแบบหยุดทำแล้วด้วยอายุที่เยอะแล้ว
อื ม
คุณยายบอกว่าคุณยายยังไหวอยู่ค่ะ
ครับก็คือคุณยายของเราทำมาแล้วยังทำไหวเราก็เลยอยากจะต่อยอดภูมิปัญญาของคุณยายแต่แปลว่าต้องมีคนสืบทอดคุณยายด้วยใช่ไหมคุณกาคุณปัน
ค่ะ คือถ้า ถ้าไม่ได้มีปันแล้วอะค่ะ ก็จะไม่มีคนสืบทอดแล้ว เพราะว่าหลานๆหลายๆคนก็จะเป็นแบบทำงานบริษัทกัน
อืม
หรือว่าทำงานอื่นๆนะคะ
ครับ
นอกจากการค้าขาย ปันก็เลยมาทำตรงนี้แทนทำต่ออีกทีหนึ่ง
อืม ครับเอ๊ะอย่างนี้เราต้องต้องหาเยาวชนหาคนรุ่นใหม่มาเพื่อสืบทอดกระบวนการถ่ายทอดเขาเรียกวิชาฝีมือต่างๆด้วยหรือเปล่าคุณคุณปาน
ค่ะ ใช่ค่ะเราเราก็เรียนรู้ตั้งแต่ขั้นตอนการตัดเลยว่าเราต้องตัดขนาดเท่าไหร่ถึงจะนำมาตัดมาทำเป็นมุ้งเย็บได้ขนาดเท่านี้เท่านี้
อืม ครับ อืม
แล้วก็วิธีการพับวิธีการจัดเรียงอะไรแบบเนี้ยค่ะเราก็เรียนรู้ใหม่จากคุณยายทั้งหมดเลย
ครับ อา เพื่อให้เห็นภาพการต่อช่วงของยุคสมัย มุ้ง มุ้งสมัยโบราณกับมุ้งณ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้มันมีความแตกต่างกันไหมคุณปัน
ถ้ามุ้งสมัยโบราณกับมุ้งปัจจุบันความแตกต่างจริงๆไม่ได้แตกต่างกันมากค่ะแต่อาจจะแตกต่างกันที่วิธีใช้มากกว่าคือถ้าเป็นสมัยโบราณเราก็จะมีใช้เพื่อป้องกันยุงป้องกันแมลงในการกางนอนอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ
ครับ อืม ๆ อืม ครับ อา
แล้วก็จะเป็นมุ้งสี่เสามุ้งกลางสี่มุมเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบเนี้ยค่ะ
อา ใช่ ๆ ถ้าหลังใหญ่หน่อยก็จะมีตรงกลาง อาจจะต้องเพิ่มเป็น หก สายหรือ แปด สาย เพื่อดึงให้มันตึงหน่อย
ใช่ค่ะ
อา แต่หลัก ๆ ก็คือจะเป็นทรงสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ
แต่ ณ ปัจจุบันมันพัฒนาไปเยอะกว่านั้น มันเป็นกระโจมบ้าง เป็นเต็นท์บ้าง เป็นอะไรต่ออะไรได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคุณปาน
ใช่ค่ะ เพราะว่าด้วยปัจจุบันนะคะวิวัฒนาการของเตียงนอนของที่นอนหรือของที่พักก็จะปรับเปลี่ยนตามยุคตามสมัยบางบ้านไม่ได้ซื้อมุ้งเราไปเพื่อป้องกันยุงและแต่ซื้อไปเพื่อตกแต่งบ้านที่เป็นเตียงสี่เสาสวยๆเหมือนเจ้าหญิงอะค่ะก็จะซื้อมุ้งที่เปิดประตูได้สี่ด้านไปผูกใส่เสาผูกใส่เสาเพื่อให้ห้องมีความสวยงามมากขึ้น
อืม ครับ อืม ใช่ๆ อืม ครับ อา หรือบางคนก็ไปผูกเพดาน
ค่ะ
แล้วก็ห้อยลงมาเพื่อดึงขึงให้มันย้วย ๆ สวย ๆ เนาะ
ใช่ค่ะ
เออ พวกนี้ก็ต้องผ่านกระบวนการตัดเย็บ หรือปรับเปลี่ยนรูปทรงจากเดิมมาเป็นรูปทรงปัจจุบันพวกนี้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคุณปาน
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะเราก็จะอ้างอิงตามที่นอนของลูกค้าหรือว่าตามเตียงนอนของลูกค้าเลยว่าจะเป็นขนาดเท่าไหร่
อืม ครับ
ค่ะ
คุณ คุณยายบ่นไหม คุณยายสิงห์บอก โอ้โฮ มันต้องเปลี่ยน รูปทรงเยอะ <laughs>
<laughs> คุณ คุณยายสิงห์ก็มีแอบบ่นนิดนึงว่าว่ามันจะทำได้หรอหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะแต่เราก็แบบช่วยช่วยคุณยายตัดช่วยคุณยายเย็บว่า
<chuckles> ครับ
ว่ามันสามารถทำได้แล้วก็ทำออกมาได้แล้วส่งให้ลูกค้าแล้วก็พอมี feedback จากลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
เราก็จะเล่าให้ยายฟังตลอดว่าลูกค้าชมแบบนั้นแบบนี้นะว่ามุ้งเราสามารถใช้ได้จริงเพื่อให้คุณยายแบบว่ามีแรงมีกำลังที่จะเย็บต่อได้ค่ะ
ครับ อืม ครับ ทั้งหมดนี้โดยกระบวนการผลิตยังเป็นกระบวนการทำมือทั้งหมดเลยใช่ไหมคุณปาน
ทำมือทั้งหมดค่ะตั้งแต่การตัดเลยค่ะแล้วก็การเย็บแต่การเย็บเราจะใช้จากอุตสาหกรรมแต่ก็เป็นคนเย็บเหมือนกัน
อืม ครับ มันต้องขึ้นรูปตัดกระบวนการต่าง
ค่ะ
ๆ ทั้งหมดเลย เริ่มต้นกันแบบ โอ้โฮ ทำมือกันทุกขั้นตอนด้วยเหมือนกัน คือไม่ใช่เป็น
อืม
เป็นมุ้งอุตสาหกรรมอย่างที่เขาขายกัน เป็นมุ้งไนลอน เป็นอะไรพวกนั้นนะ ของเราเป็นผ้าฝ้ายนะ
ใช่ค่ะของเราจะเป็นผ้าฝ้ายทั้งหมดเลยค่ะ
ครับ มัน มันทำให้มันต่างจากมุ้งไนลอน หรือมุ้งอะไรอย่างอื่นยังไงครับ?
ด้วยความที่เราเราทำมุ้งเป็นผ้าฝ้ายต้องบอกก่อนว่าคุณสมบัติของฝ้ายอะค่ะเขาจะมีจุดเด่นคือมีความแข็งแรงทนทานกว่าเนื้อผ้าอื่นๆหลักๆเวลาเราใช้มุ้งส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้นอนในห้องแอร์ใช่ไหมคะเราก็ต้องมีตัวพัดลมอยู่ในมุ้งอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อื ม ครับ อืมอืม
ถ้าบางทีมุ้งไปเกี่ยวพัดลมหรือคนบังเอิญเดินเหยียบชายมุ้งบ้าง
อ่า
ถ้าเป็นอย่างอย่างผ้าฝ้ายอะค่ะ
ครับ
ความแข็งแรงคงทนอย่างนั้นจะมีมากกว่าค่ะ คือเกี่ยวเกี่ยวมากก็จะไม่ค่อยขาดหรืออาจจะไม่ขาดเลย
อืม
นอกจากว่าแมวกระโดดขึ้นมุ้งตะกายอย่างเงี้ยค่ะ ถึงจะมีโอกาสขาดได้
ผมจำได้สมัยเด็กๆนะ มันจะเป็นรูๆแล้วเราก็ใช้แผ่นกอเอี้ยะแผ่นอะไรไปแปะ <laughs> ปิดรูมันไม่ให้ยุงมันเข้า
<laughs> ค่ะ <chuckles> หรืออาจจะหนังยางมัด
อ่าใช่ใช่แล้วก็ย้วยไปย้วยมา
<chuckles>
เออนี่เป็นความทรงจำวัยเด็กของคนรุ่นก่อนหน้านั้นเนาะเออแต่เดี๋ยวนี้ดูเหมือนมุ้งจะปรับตัวเยอะเหมือนกันคือไม่ใช่เพื่อการป้องกันยุงอย่างเดียวแล้วแต่ว่ามันเป็นเพื่อความสวยงามอ่ะดูจากรูปทรงคือแต่ก่อนเราก็จะเห็นเป็นผ้าฝ้ายสีขาวล้อมทั้งทั้งทุกด้านเนาะยกเว้นข้างล่างที่เป็นพื้นที่สำหรับคลุมเท่านั้นแต่ตอนนี้ข้างบนก็จะมีผ้าที่เป็นลวดลายด้วยหรือมีอะไรอย่างนี้เข้ามารองรับด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
อืมอันนี้ตามดีไซน์ที่เราออกแบบเองหรือว่าตามดีไซน์ที่ลูกค้าต้องการ
คือเบื้องต้นนะคะเราจะทำตัวอย่างขึ้นมาก่อน
อืม
เรื่องเรื่องสีมุ้งที่อยู่ด้านบนนะคะแล้วก็เป็นตัวอย่างให้ลูกค้าดูว่าอาจเราปัจจุบันนี้เรามีแบบนี้นะลูกค้าสามารถเลือกซื้อแบบนี้ได้
ครับ อืม ครับ
เราก็จะบอกลูกค้าว่าวิธีการของเราเป็นวิธีการมัดย้อมสามารถ
อา
สามารถทำเป็นลายนู้นลายนี้ในการมัดและย้อมได้ถ้าลูกค้าต้องการเราสามารถทำให้ได้แล้วก็ยังเป็นมุ้งกันยุงเหมือนเดิม
ครับ อืม ใช่ๆ
หรือว่าลูกค้ามีแบบมัดย้อมแบบไหน
อืม
ส่งรูปมาให้เราดูเราสามารถทำให้ได้
อา make to order ให้ได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เออแล้วมันดูสวยงามเวลาโดนไฟนะ คือจากเดิมเรามองเพดานมุ้งเนี่ยสีขาวโล่งๆ ตอนนี้มีลวดลายมีสีสันด้วย แล้วเมื่อผ่านแสงไฟยิ่งสวยเข้าไปอีก
ใช่ค่ะ
เออนอนหลับฝันดีได้แล้วล่ะทีนี้
<chuckles>
<laughs> จุดเด่นๆของเราครับดูเหมือนตอนนี้ตลาดเรื่องของมุ้งคู่แข่งจะไม่ค่อยเยอะด้วยหรือเปล่าครับ
คู่แข่งระดับปานกลางค่ะเพราะว่าสินค้าหลักของเราจะเป็นมุ้งผ้าฝ้ายและเป็นของไทย
อืม อืม
คู่แข่งเราก็เลยไม่ค่อยมีเพราะว่าแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นแบบมุ้งที่เป็นของต่างประเทศเลยอันนี้
ครับ
คุณภาพมันก็จะไม่เหมือนกันแล้วแต่ลูกค้าชอบหรือว่าระยะเวลาการใช้งานก็จะไม่เหมือนกันค่ะ
อื มแล้วแล้วอย่างนี้คือเราต้องทำเป็นสต็อกของเราคือมีขนาดตามมาตรฐานโดยทั่วไปส่วนหนึ่งสำหรับลูกค้าที่สามารถซื้อได้เลยอย่างนั้นด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าเป็นขนาดมาตรฐาน
อืม
สี่ ฟุต ห้า ฟุต หก ฟุต แปดฟุต
อ่า
เก้า ฟุต สิบสอง ฟุต
ครับ
อันเนี้ยค่ะ เรามี เรามีพร้อมส่งเพราะว่าลูกค้าจะเป็นที่นิยม
อืม ครับ
อยู่แล้วแล้วก็จะมีแบบสิบห้าฟุต
ก็คือตามไซส์มาตรฐาน
หลังใหญ่ เราก็มี
อืม ครับ มันก็จะมีมุ้งหลังใหญ่
ค่ะ
มีประตูเปิด มีอะไรตามดีไซน์ อันนี้จะทำเป็นสต็อกไว้พร้อมสำหรับผู้บริโภคที่ต้องการเลย อันนี้คุณยายสิงห์จัดให้ก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> นอกเหนือจากอันที่ลูกค้าอยากได้แบบพิเศษว่าจะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ อันนี้ตามดีไซน์
ใช่ค่ะ ถ้าตามดีไซน์จริงๆแล้วเราก็ใช้เวลาผลิตไม่นานประมาณ สามถึงห้า วัน หรือว่าถ้านานสุดก็ประมาณแค่ เจ็ด วันเองก็เสร็จแล้วสามารถพร้อมส่งได้
อื ม อืม ก็ใช้เวลาในการผลิตไม่เยอะ
ใช่ค่ะ
ครับ เออ แล้วทีนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้กลายเป็นที่นิยม ผมก็ดูทางทีวี แต่ว่าไม่ ไม่ได้นึกว่าจะได้สนทนากับคนทำเรื่องของมุ้งเลยนะ คือเขาเอาไปปรับฮวงจุ้ยกัน
ค่ะ
คือผมดูรายการฮวงจุ้ยทางทีวีเนี่ย
ค่ะ
ช่องหนึ่ง ทีวีดิจิตอลเนี่ย เขาก็จะมา เอาละ ย้ายเตียงไม่ได้ ย้ายประตูไม่ได้ ใช้มุ้งคุมแล้วกัน
ค่ะ
ตรงนี้เข้ามามีส่วนทำ ทำให้เรื่องของการใช้มุ้งมันเปลี่ยนไปด้วยหรือเปล่า และทำให้ยอดขายมันขยับเพิ่มมากขึ้นด้วยหรือเปล่าครับ คุณปันครับ
ทำ ทำให้การซื้อแล้วก็ยอดขายเพิ่มขึ้นค่ะเพราะว่าปกติมุ้งที่เราทำเราจุดเริ่มต้นคือเรา
อืม
เราไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับมุ้งเนาะ เราก็แบบมาหาลูกค้าใหม่ทั้งหมด
อืม อือหือ
แต่จะมีลูกค้ากรุงเทพ
ครับ
ที่สั่งมุ้งเรา เราก็เลยได้มีโอกาสถามว่าลูกค้าซื้อไปใช้ใน ในไหนหรอคะ หรือว่าซื้อไปฝากที่อยู่ต่างจังหวัดอะไรแบบเนี้ยเพราะเราเห็นเขาอยู่แบบในในเมืองมาก
เออ เพราะในกรุงเทพไม่น่าจะใช้เนาะ เออ
ๆ ลูกค้าก็เลยแบบบอกเราว่า อ๋อ พอดีพี่ซื้อใช้เอง ใช้แก้ฮวงจุ้ย
โอ้โห
ในการแบบพี่ไม่สามารถแก้ประตูคอนโดหรือว่าประตูบ้านไปอีกทิศทางหนึ่งได้
อ่าอ่าอ่า ครับ
ก็เลยเป็นใช้มุ้งในการแก้ฮวงจุ้ยแทนเพื่อแบบเหมือนปิดบังประตูด้านใดด้านหนึ่งหรือว่าหน้าต่างด้านใดด้านหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เขาเขาก็จะบอกว่าประตูเนี่ยพอเปิดเข้ามาแล้วมันไปตรงกับประตูหลังไปตรงกับห้องน้ำ <laughs> แล้ว แล้วด้วยความที่คอนโดมันก็พื้นที่จำกัดเนาะ เราก็เลยใช้วิธีคือเอาเหมือนกรอบเข้ามาครอบแล้วก็เปลี่ยนประตูมันเข้าทางใหม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีการแก้ฮวงจุ้ยเพื่อความสบายใจ แต่มันก็ช่วยได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
คือช่วยในแง่ของการป้องกันเรื่องของยุงเรื่องของอะไรได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อืม กลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้เมื่อเทียบกับกลุ่มลูกค้าทั่วไป สัดส่วนมันต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ
กลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
อืม ไม่น้อยนะ
ค่ะ
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็นคนเมืองทั้งนั้นเลย
ค่ะ
นี่ นี่สะท้อนเลยว่าคนเมืองก็ ก็ต้องเชื่อกับเรื่องพวกนี้ด้วยเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม แบบไหนเป็นที่นิยม หมายถึงรูปทรงเรื่องของมุ้งเรื่องของลายที่เป็นที่นิยมของกลุ่มลูกค้าโดยทั่วไปครับ
ที่นิยมที่สุดจะเป็นมุ้งที่มีประตูหนึ่งด้าน
อืม
ขนาดเตียงคุมเตียงห้าฟุตและคุมเตียงหกฟุต อันเนี้ยจะจะขายดีที่สุด
อื
ค่ะ
มอืมอืมคือสมัยเด็กๆผมจำได้คือเราไม่มีประตูเขาถ้ามีประตูเนี่ยทันสมัยมากนะ
ค่ะ ค่ะ
คือคือเราใช้วิธีคือเปิดขึ้นมาแล้วก็มุดเข้าไป <laughs> เออ
ใช่ คือถ้าแบบแบบมีประตูเราก็ไม่ต้องก้ม ไม่ต้องก้มถึงพื้น
ใช่ใช่
เราก็แบบแหวกข้างๆ แล้วก็เข้าได้เลย
แต่ตอนสมัยก่อนนู้นก็จะแพงกว่าดูมีหรูหรามีระดับมากกว่า
ค่ะ
<laughs> เออ ในอนาคตเราจะต่อยอดธุรกิจเรื่องของมุ้งเรื่องของอะไรเนี่ยขยับตลาดกันยังไงครับเราจะต่อยอดไปที่ไหนยังไงได้บ้างครับ
ขยับตลาดจะมีแผนไว้คือเป็นประเทศเพื่อนบ้านเราที่ที่ภูมิภาคหรือว่าภูมิอากาศคล้ายๆกัน
อืม
กลุ่มพวกเนี้ยก็ยังต้องการใช้มุ้งอยู่ แต่จะติดปัญหาคือการจัดส่งหรือว่าการผลิตที่ประเทศเขาแบบว่ายังไม่มี
ครับ อืมอืม
เราก็จะส่งออกไปตรงนี้เพื่อให้ลูกค้าได้ซื้อง่ายขึ้น
ครับอืมก็คือขยายตลาดต่างประเทศมากขึ้นด้วยล่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า ตอนนี้ดูเหมือนไข้เลือดออกเอยมาลาลงมาลาเรียเอยมันเริ่มกลับมาระบาดมันพัฒนามากขึ้นตัวนี้มันจะกลับมาช่วยเพิ่มเรื่องยอดขายมากขึ้นด้วยไหมครับ
อาจจะเป็นส่วนหนึ่งค่ะ สามารถช่วยได้แล้วก็ป้องกันได้ค่ะ
อืมอืมเนาะอันนี้ก็จะขยับได้คือหลายๆคนกลับมาหาภูมิปัญญาแบบแบบของเดิมมุ้งลวดนี่บางทีช่วยไม่ได้เลยเพราะว่าเหมือนกับขังยุงไว้ในห้องเลยไปไหนไม่ได้เลย
<chuckles>
<laughs> เนาะ
ค่ะ
คุณผู้ฟังถ้าสนใจครับคุณปาน
ค่ะ
ช่องทางไหนดีสั่งซื้ออย่างไรดีหรืออยากจะแบบได้ดีไซน์ของตัวเองจะปรึกษาพูดคุยกันอย่างไรดีราคาจะประมาณเท่าไหร่คุณปานแนะนำหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ ช่องทางหลักในการสั่งซื้อสินค้านะคะ ก็จะมีเป็นเพจชื่อว่าเพจมุ้งแม่บ้านสุพรรณบุรีราคาปลีกส่ง อันนี้รูปโปรไฟล์สีน้ำเงิน หรือว่าแฮชแท็กปัญญ์ปภาได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ
อืม
หรือว่าเป็นเบอร์มือถือ
อืม
ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม ห้า ห้าสี่
ครับ
สี่ หนึ่ง
อืม
ค่ะ
อันนี้เบอร์โทรศัพท์สายตรง
ใช่ค่ะ
เป็นไลน์ด้วยเลยไหม
สามารถพูดคุยสั่งขนาดได้เลย
ครับอันนี้เป็นช่องทางไลน์ด้วยหรือเปล่าครับ
ช่องทางไลน์สามารถทักในเพจมา แล้วเดี๋ยวเราส่ง
อ่า
contact ไลน์ให้อีกทีนึง อันนี้ลูกค้าจะ add ง่ายกว่า
อ่าผมเข้ามาละในเพจมุ้งแม่บ้านสุพรรณบุรีราคาปลีกส่งนะเขามีรายละเอียดในนี้โอ้ยเขามีโปรโมชั่นด้วยนะมีสินค้าลด
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีนู่นนี่นั่นเฉพาะในไลน์ในอะไรด้วยนะอันนี้แล้วแต่ต้องติดตามกันนะเขาจะมีโค้ดมีอะไรในช้อปปง
ค่ะ
Shopee วันที่เก้าเดือนเก้าอะไรเหล่านี้ด้วยนะร่วมกิจกรรมเหล่านี้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
อ่าคุณผู้ฟังถ้าสนใจก็เข้ามาดูได้ที่มุ้งแม่บ้านสุพรรณบุรีราคาปลีกส่งนะครับราคาตั้งต้นสักประมาณเท่าไหร่ดีครับ
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทเลยค่ะ
อ่านี่อาจจะเป็นมุ้งขนาดเล็กหน่อยแล้วก็ไล่ระดับขึ้นไป
ใช่ค่ะ
สูงสุดเลยอยู่ที่เท่าไหร่ดี
สูงสุดสูงสุดราคาสูงสุดที่เรามีสินค้าพร้อมส่งนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ
โอ้
อันนี้ขนาด สิบแปด ฟุตนอนได้ประมาณ
ครับ
เจ็ดถึงสิบ คน
โอ้ขนาดมหึมาราคาพันกว่านี้ไม่ไม่แพงเลยนะอ่ะเอาเป็นว่าคุณผู้ฟังถ้าสนใจเข้าไปที่เพจมุ้งแม่บ้านสุพรรณบุรีราคาปลีกส่งนะครับหรือโทรศัพท์สายตรงนะคุณปานคือ
ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม ห้า ห้า สี่ สี่ หนึ่ง ปรึกษาได้สั่งได้หรืออยากจะออกไอดงไอเดียนี่คุยกันได้เลยนะครับคุณปานครับ
ได้ค่ะ โทรมาได้เลยค่ะ
อ่า ให้กำลังใจครับคุณปานแล้วก็เปิดตลาดเพื่อนบ้านกว้างไกลเลยนะคุณปานนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับคุณปานครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณปัญญ์ปภาปูวังนะครับเจ้าของแบรนด์ปัญญ์ปภามุ้งไทยโบราณจังหวัดสุพรรณบุรีครับกลับมาและกับภูมิปัญญาดั้งเดิมของเราและยังต่อยอดอยู่ร่วมกับยุคสมัยณปัจจุบันนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับคุณฟังถ้าสนใจเข้าไปดูได้ที่เพจมุ้งแม่บ้านสุพรรณบุรีราคาปลีกส่งนะครับก็สอบถามพูดคุย inbox กันได้แล้วก็ถามรายละเอียดกันได้นะครับเอามาฝากกันในช่วงของประชารัฐพัฒนาชาติครับ